ครับผมสวัสดีครับพ่อกันอีกแล้วนะครับกับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ มื่อนี้ก็มาสำรวจหมายไม้ครับ มากับนักกบครับ หาเล่นน้ำห้องน้ำหวยเก่าครับพี่น้อง ออกมาก็ตอนนี้ก็ ตีไปบ่ายสองครับบ่ายโมงหาสิบแปดซ้ำบ่ายสองครับมื่อนี้ รอหายิงปลาดูครับจักสิพ่อเอาพ่อผู้มือนี้ หายิงน้ำหวยละ มากับมนุษย์นักกบมนุษย์กบ Channel ครับมือนี้ นักกบขับเฮืออยู่ข้างหลังคุณ บรรยากาศครับบรรยากาศ ไปได้เวลานักกบ ลุยลุยลุย เป็นแต่มีกุ้งขนาดว่ามึงนี่นะ โอ้มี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 มึงนี่มีแท้นี่ เป็นแต่มีกุ้งแท้มึงนี่เดี๋ยวขากลับค่อยว่ากัน จอดเฮือแล้วครับตอนนี้หอดหอดหมองสิมุดน้ำแล้ว หามุดยิงน้ำอุ้มน้ำมูนี่ละ จักสิเป็นยังไงบุนะครับ ถ้ารุ่นกันสีมานบ่มานก็ต้องถ่ายติดตามชมกันนะครับ นักกบก็กำลังสิแปลงร่างละสิเปลี่ยนชุดแล้วเพิ่น <laughs> นี่แหละ บรรยากาศหมายเขา อาจจะหกๆสักสักหน่อยเนี่ยครับ อืม โอเคครับถ้ารับชมคลิปใต้น้ำมาได้เลย ผลงานนักกบครับ ผลงานนักกบมนุษย์กบ Channel นะครับ ของผมยังยังตีไข่บ่แตกครับ ยังบ่พ้อปลาจักตัวเลยนะครับ อันนี้ปลาช็อกเกอร์นะครับช็อกเกอร์ นักกบยิงมาตัวนี้สิโลกวยครับตัวนี้ ปลาโดตัวนี้ก็โลนะครับ ประมาณโลนี่แหละ ส่วนตัวนี้บ่น่าจะฮอดโลตัวนี้ ประมาณแปดขีดตัวนี้ สามตัวนักกบได้สามแต้ม ผมยังตีไข่บ่แตกอยู่ <laughs> เหี่ยวอยู่ผม มานั่งถานักกบ มานั่งถานักกบละนะครับ มาแล้วครับนักกบ ได้ปะ อืม <laughs> บ่เป็นสิได้ เนี่ยครับผลงานนักกบกับหาแต้ม ปลาดูห้า ช็อกเกอร์หนึ่งเป็นหก ปลาดูว่าแม่นแม่เดียวกันนะรวดครับ มีใส่เด็กแว่น ปลาดูป๊อกชะโดป๊อกนะครับรุ่นนี้ ของผมของผม ตีไข่บ่แตกครับมื้อนี้บ่พ่อปลาโดจ้าตู่พ่อได้ปลาซิวปลาขับของปลาขาวน้อยหลายๆนะครับ ปลาโดบ่พ่อน้ำเพิ่นนะครับ ขั้นพ่อก็สิได้ยิงอยู่บ่พ่อจักตู่ บ่มานครับมื้อนี้บ่มานนะครับความสายซุ่มแห้วครับมื้อนี้ <laughs> เอาโอเคครับคลิปนี้ก็มีอย่างไรครับมาสำรวจหมายใหม่ คือสิมีแต่วิวใต้น้ำให้พี่น้องได้รับชมแหละครับ ช็อตยิงป่าบ่มีครับมื้อนี้ รับชมวิวใต้น้ำก็พอละมื้อนี้เอาโอเคครับแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ